วันนี้ลูกอกตัญญู ลบชื่อจากตระกูล ให้สกุลไม่มัวหมอง สืออี เป็นเพียงสิบเอ็ดของจวนหนันเฉินออง
สืออี อยู่ที่บ้านถูกเรียกสิบเอ็ดใช่ไหม พอดี ข้ามีศิษย์สิบคน ข้าขอเรียกแบบนั้นได้ไหม
นี่คือโจวเซิงเฉินตัวจริง อ่องน้อยหนันเฉินกุมทัพเจ็ดแสนนาย หลงไหลด้วยรูปกาย หรือว่าหมกมุ่นรัก
แม่นาง ท่านออกมาแล้วเจ้าค่ะ
ข้าในตอนนั้นไม่เข้าใจเรื่องนี้
กลับมาครั้งหน้า ลองเรียกอาจารย์สักครั้ง หรือจะเรียกว่าโจเซิงเฉินก็ได้
เพื่อนทั้งสองของอาจารย์เป็นอะไรกันเหรอ
ในสายตาของพวกเขานั้นมีสิ่งใดกัน
ท่านขอไปซีโจวเพื่อพบชุยสืออีเหรอ
แม่นางมีคู่ครองหรือไม่
ข้าไร้ซึ่งสัญญาแต่งงาน แต่ข้ามีคนในใจ ข้าคิดว่าจะเลือกเขา เจ้าบอกอยากอยู่ซีโจวต่อไป ไม่อยากแต่งงาน ถึงมีคนที่หมายปอง เจ้าก็ไม่อาจแต่งได้
คำสาบานในท้องพระโรง ว่าจะไร้ภรรยาและบุตร บัดนี้เสียใจไหม ข้าก็เห็นแก่ตัว ยังมีสิ่งที่อยากทำสืออี แต่กลับทำไม่ได้
กระหม่อมขอให้พระราชทานการอภิเษกชุยสืออี
ฮองไทเฮาทรงรับสั่ง ให้รับเจ้าเป็นบุตรบุญธรรม เจ้ายินดีหรือไม่ เช่นนั้นข้าจะยอมขัดโองการ เกิดมาชาตินี้ ไม่ผิดต่อใต้ล่า ผิดกับเพียงสืออี
爱奇艺，iQIYI。